สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคมคำคนตอนนี้ขอพาไปดูเรื่องของน้ำครับ เรื่องน้ำที่ว่าเรื่องแรกขออนุญาตพาไปดูเรื่องของน้ำน้อยหรือว่าปัญหาภัยแล้งครับซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของประเทศณเวลานี้เพราะว่าวิกฤตแล้งในปีนี้หนักหน่วงรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา ขอพาไปดูที่อ่างทองที่แรกครับ คุณสนอภูพัฒน์อายุ56ปีมีนาอยู่5ไร่ พอชลประทานปล่อยน้ำให้ทำนาก็ลงทุนทำนาเหมือนทุกปีครับ แต่ปรากฏว่าปีนี้แล้งหนักชลประทานก็ชะลอการปล่อยน้ำ น้ำไม่พอเลี้ยงต้นข้าวที่นาตนเองก็อยู่บนที่ดอนต้องสูบน้ำหลายต่อกว่าจะถึง ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากทำใจต้องปล่อยให้ต้นข้าวในแปลงยืนต้นรอความตายไป ลองไปฟังเสียงคุณสนอดูหน่อยครับ
เนี่ยตอนเนี้ยปลูกมาได้กี่เดือนแล้ว
เดือนฝ่าแล้วเดือน15 วันเนี่ย
เหรอแล้วขาดน้ำมานานยัง
เป็นเดือนเนี่ย เป็นเดือนแล้วขาดน้ำอ่ะน้ำไม่มี
แล้วเราลงทุนไปเยอะไหม
เยอะ ก็เป็นหมื่นอ่ะ
อืม แล้วจะทำไงต่อไป
ถ้าน้ำไม่มีก็ต้องปล่อยล้างอ่ะ
เรื่องน้ำอีกเรื่องนะครับที่ดูจะฮอตที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของเรือดำน้ำครับ เมื่อกองทัพเรือครับมีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัติให้ซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีนจำนวน3ลำวงเงิน 36,000 ล้านบาท โดยผู้บัญชาการทหารเรือให้เหตุผลนะครับว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ยมีความจำเป็นในเชิงยุทธศาสตร์เอาไว้เป็นในการต่อรองกับประเทศเพื่อนบ้าน นักข่าวก็ไปถามเรื่องเรือดำน้ำกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ท่านก็ออกตัวตอบทันทีเลยครับว่าเราจำเป็นต้องมีเรือดำน้ำครับซึ่งในการประชุมแถลงนโยบายความมั่นคงแห่งชาติท่านก็ได้มอบนโยบายไปว่าความมั่นคงเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญในการวางรากฐานประเทศ และมีความเชื่อมโยงในทุกเรื่อง ลองไปฟังเสียงพลเอกประวิตรกับเรื่องเรือดำน้ำดูครับ
ครับก็ทางนี้กองทัพเรือเขาพิจารณาแล้วนะครับ ว่าเขาจะ เอาเรือดำน้ำนะครับ ก็ถือว่าก็ เดี๋ยวก็ต้องให้ทางครม.ตัดสินอีกทีครับ อ้าวทั้งคนที่เขาเป็นคนจัดเขามีคณะกรรมการนะครับ มีคณะกรรมการอยู่ตั้ง 17 คนมั้งนะครับ แล้วก็ไปดูตามต่างประเทศทุกประเทศนะครับ มันก็ต้องดูเรื่องประสิทธิภาพดูทั้งมันแพงไหมมันถูกไหมแล้วเอามาแล้วมันใช้การได้หรือเปล่านะครับ คือบางทีได้แต่เรือดำน้ำมาไม่มีอาวุธเอามาทำไม ควรจะมีเรือดำน้ำส่วนรายละเอียดนั้นแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับต่อไปครับ
ปิดท้ายครับ พาไปฟังอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นักคิดนักเขียนคนสำคัญ ท่านพูดทั้งสองเรื่องไว้อย่างน่าสนใจครับ ทั้งเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกร และเรื่องของเรือดำน้ำ ไม่รู้ว่าสองเรื่องนี้มันปนกันได้ยังไง ลองฟังกันดูนะครับ
ถามบอกว่าเรามีเงินไหมในการที่ช่วยชาวนาไร่ละพันหรือไร่ละ1,200อะไรก็แล้วแต่ที่ตกลงกันข้างหน้านะฮะ ผมว่ามี แต่มีในที่นี้หมายความว่าหนึ่งคุณต้องตัดงบทหารลงมา เพราะงบทหารเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดมาเลย โดยที่เราไม่อยู่ในภาวะสงคราม หรือไม่มีท่าทีว่าจะทำสงครามกับใครด้วยนะ แต่คุณเพิ่มงบทหารมาตั้งแต่ปีรัฐประหารปี 49เป็นต้นมาเนี่ยคุณก็เพิ่มงบทหารตลอดมานะ อันนี้ต้องเลิก ต้องตัดงบทหารลงมา ท่ามกลางความหิวโหยของชาวนาจำนวนมาก น้ำแล้งภัย วิกฤตเศรษฐกิจกำลังเกิดขึ้นอยู่ต่อหน้าเนี่ยคุณไปซื้อเรือดำน้ำคุณไปซื้อ ตอนนี้กำลังจะซื้อเครื่องบินอีกแล้ว คือนี่มันอะไรเนี่ย เข้าใจไหมฮะ คือ ทรัพยากรเราเนี่ย มีจำกัด แต่คุณใช้มันอย่างชนิดที่ประโยชน์ของคนทั่วไปก่อน ไม่ใช่เป็นประโยชน์ของกองทัพแต่เพียงอย่างเดียว
ทั้งหมดนี้คือคมคำคนประจำตอนนี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสต่อไป สวัสดีครับ